กราบสวัสดีครับสวัสดีทักทายคนที่รักทุกท่านนะครับผม กราบสวัสดีเอาแมวบองบนกรุบกรุบคเนียจูมกะแซมไซ ทักทายสุขูสุคนครับผม และในช่วงนี้ครับคุณกำลังอยู่กับผมดีเจแม็กทีนดีเจจากค่าย เอ็ม พี เค Record ครับผม ขอนำพี่ๆนะครับผมกลุ่มแอบแซบไทยแลนด์สายเมาเอาบุญร่วมบันเทิงด้วยกันนะฮะสำหรับวันนี้ครับ และขอกราบทักทายนะครับผมไปทางประธานอาร์ตรูปหล่อกระเจียวหวานครับผม <laughs> และทักทายครับผม คุณเบียร์คุณใบเตยคุณเดียว กับทีมงานรองประธานกันทุกท่านครับ และทักทายครับผมคุณติ๊กนะครับเลขากลุ่มด้วยนะครับผม และทักทายครับผมคุณชานะฮะ ที่ปรึกษากลุ่มด้วยนะครับผม
Take a journey back in time. A liberation was once mine to command. The endeavor was never in vain. But now, emancipation is totally at hand.
พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับลุกขึ้นมาครับ
보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지 너 그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky. 이 두 눈을 보며 I kiss you bye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이제 너희 하나 둘 셋 Higher line 캄캄한 이곳에
ทักทายกันนะฮะกับต้นชั่วโมงแรกครับผม
보며 I kiss you bye. 실컷 비웃어
โกอินเตอร์โกอินเตอร์กันหน่อยครับในเบรกนี้ฮะ สู้ เครื่องดื่มได้ที่แล้วลุกขึ้นมาครับผมเฮฮาปาร์ตี้ด้วยกันครับ One two three let's go.